นะคะ วันนี้คุณป้ามาซื้อของ จะซื้อของไปกักตุน ต้องมาเข้าแถวยาวมากเลย นี่เราก็ต้องรอเหมือนกัน เข้าแถวยาวมาก อันนี้ ยังไม่ได้เข้านะคะนี่ ต้องรอคิวต่อแถวเข้าก่อน ที่ประเทศมาเลเซียนะคะ ตอนนี้วันนี้วันที่26แล้ว แต่ละคนก็ออกมากักตุนสินค้าไว้ เดี๋ยวเราก็รอคิวยาววนไป ยาวมาก ยังไม่ได้เข้านะ อันนี้แค่จะเข้าซุปเปอร์ ตอนเช้าๆ ตอนกลางวันเขาก็ให้ออกมา พอเย็นแล้วคือห้ามออกจากบ้าน ถ้ามาซื้อของนี่ต้องรีบซื้อแล้วก็รีบกลับ นี่นะคะ อันนี้ที่ห้าง NSK แถวกระโปรง คนเยอะมากเลย นี่ยังไม่ได้เข้าซุปเปอร์ ก็รอวนไปนะคะ บรรยากาศจะมีแต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเปิด ยาวมาก เดี๋ยวเราต้องไปต่อคิวก่อน กินน้ำไหมสิริพร <laughs> รอก่อน <laughs> ต้องรอคิวเข้าก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเข้าในซุปเปอร์ก่อน อันนี้ถ่ายมาให้ดูเฉยๆคนรอยาวเลย ขนาดเรานี่เรามาแต่เช้าอยู่นะ เนาะ
วันนี้ใจดีมีคนพามา
โอเคนะคะ
วันนี้โชคดีมีคนใจดีพามา
ให้ชมบรรยากาศเฉยๆ รอคิวเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ต รอวนไปก่อน ก่อนจะเข้าก็ต้อง เช็คก่อนว่ามีไข้หรือเปล่าถึงจะให้เข้านะคะ คนเยอะแล้วเขาก็ปิดไว้ก่อน
ก็จะจำกัดนะเนี่ย ดูกระดาษ
เขาก็จำกัดเหมือนกัน
ไม่เข้า
จะมีรปภ.คอยเช็ค
ดีเนาะดีแล้วเหรอเขาทำแบบ
ก็ดีแล้ว เขาจะได้รู้ไง เขาก็กลัวเหมือนกัน ตะบุเลีย บรรยากาศข้างในนะคะ คนซื้อของ ทุกคนต่างก็กลัวไม่ได้ คนเยอะมากเลย แต่ว่าสินค้าก็มีเยอะ เขาก็ เอาออกมาเต็มผักก็มีอะไรก็มีหมด แต่ว่าคนก็จะเยอะหน่อย คนก็เยอะ ตอนนี้รอจ่ายตังค์ เข้าคิวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ โอเค